สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะท่องไปก็ไลฟ์บอยนะแนะนำสูตรเลขาคณิตหนึ่งสูตร A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีวงกลมจุดศูนย์กลาง O อยู่ภายในรูปสี่เหลี่ยม A E B F C G D H เป็นเส้นสัมผัสวงกลม A E ยาว D ตัวเล็ก B F ยาว B ตัวเล็ก C G ยาว C ตัวเล็ก แล้วก็ D H ยาว D ตัวเล็ก จะได้ว่า A กำลังสองบวก C กำลังสองมีค่าเท่ากับ B กำลังสองบวก D กำลังสอง มาดูข้อพิสูจน์กัน โอ อี รัศมีวงกลมตั้งฉากกับเส้นสัมผัสรัศมี R เพราะตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะ สามเหลี่ยมสีเขียวตัวนี้ อ้างทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ เอ อี กำลังสองบวก โอ อี กำลังสองเพราะฉะนั้น โอ เอ กำลังสองก็คือ A กำลังสองบวก R กำลังสอง นั้นจากรูปสามเหลี่ยมสีเขียวเราได้ว่า โอ เอ กำลังสองมีค่าเท่ากับ A กำลังสองบวก R กำลังสอง ในทำนองเดียวกันนะสามเหลี่ยมสีฟ้า โอ บี กำลังสองมีค่าเท่ากับ B กำลังสองบวก R กำลังสอง สามเหลี่ยมสีม่วงนะ โอ ซี กำลังสองมีค่าเท่ากับ C กำลังสองบวก R กำลังสอง สามเหลี่ยมสีเหลืองนะ โอ ดี กำลังสองมีค่าเท่ากับ D กำลังสองบวก R กำลังสอง จากนะช็อตหมายเลขศูนย์สามพิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่า โอ เอ กำลังสองบวกนะ โอ ซี กำลังสองมีค่าเท่ากับ โอ บี กำลังสองบวก โอ ดี กำลังสอง นะย้อนกลับไปดูข้อพิสูจน์ได้ ว่าเราก็แทนค่า โอ เอ กำลังสอง โอ ซี กำลังสอง โอ บี กำลังสอง โอ ดี กำลังสอง นะด้านนี้ R กำลังสอง สองตัวตัดทิ้งไปด้านนี้ R กำลังสอง สองตัวตัดทิ้งไปละ ก็ได้สูตรที่เราต้องการคือ A กำลังสองบวก นะ C กำลังสองมีค่าเท่ากับ B กำลังสองบวก D กำลังสอง นะมาดูตัวอย่างประยุกต์ใช้งานนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D มีวงกลมด้านใน เส้นสัมผัสเส้นนี้ยาว square root หนึ่งร้อยสิบสอง เส้นสัมผัสเส้นนี้ยาว square root หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เส้นสัมผัสเส้นนี้ยาว square root สามร้อยยี่สิบสี่ ให้หาความยาวเส้นสัมผัสเส้นนี้ นะก็ใช้สูตรเลย a กำลังสองบวก c กำลังสองมีค่าเท่ากับ b กำลังสองบวก d กำลังสอง นะแทนค่าคำนวณแล้ว d มีค่าเป็น square root สองร้อยสี่สิบสี่ นะสนใจสาระน่ารู้ในแนวนี้ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ